าวพิจิก โอกาสการสร้างรายได้โอกาสการลงทุนต่างๆถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นคุณอยากจะลงทุนอะไรใดๆโอกาสมาทั้งนั้นการลงทุนงานไปเกี่ยวข้องกับอสังหาได้นะคะการลงทุนงานไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกลได้นะคะ งานทุกประเภทดีกว่าต้องเรียกว่างานทุกประเภทนะคะตรงนี้การเงินการทองจะไปกับอะไรจะไปกับบ้านได้เพราะบางท่านทำบ้านใหม่บางท่านมีการจับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะคะตรงนี้ด้วยนะส่วน บางท่านจะโชคดีได้บ้าน ได้บ้านได้รถ นะคะได้บ้านได้รถ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินการทองอย่าประมาทเท่านั้นเองนะคะอย่าประมาท นะคะชาวพิจิกค่ะนะคะดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหนึ่งและการเปลี่ยนแปลงช่องทางการทำมาหากินช่องทางรายได้นะคะบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงงานในเรื่องของงาน นะคะส่วนบางท่านจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวในสายงานก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงควรระวังปัญหาคนใกล้ตัวในสายงานดาว ราหูเป็นเกษตรก็จริงแต่ดาวราหูเล็งงานเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานเขาคือดาวอาทิตย์นะคะ ระวังความกดดันระวังความอึดอัดหรือระวังจะมีปัญหาในสายงานภายในปีครึ่งนี้นะคะไม่ได้มองว่าอุภายในแค่เดือนเดียวมันก็ต้องไปดูจังหวะด้วยนะคะส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์การไกลบ้าน มีโอกาสมากๆเลยไปได้งานทางไกลหรือบางท่านใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานนวัตกรรมงานการเดินทาง ทุกประเภทนะคะงานทางไกลทุกประเภทโอกาสมาค่ะนะคะโอกาสจะมาด้วยเช่นกันส่วน ชาวพิจิก นะคะในเรื่องของการงานใครทำงานแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีการปรับการโยกการย้ายภายในตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะตรงนี้ก็ต้องส่งผลดีกับคุณค่ะใครรอบรรจุ ใครรอการปรับโปรโมทใครรอการเป็นพนักงานประจำ ก็มีโอกาสเช่นกันด้วยนะคะตรงนี้ ส่วนโชคค่ะชาวพิจิกจะมีโชคในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์โชคทรัพย์ที่ทรัพย์ทางการเงินมาจากที่ทางที่ดินการเงินมาจากธุรกิจอสังหาการเงินมาจากทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดก หรืออาจจะหมายถึงการได้บ้านใหม่นะคะตรงนี้ด้วยการเงินคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคใหญ่เช่นกันนะคะเพราะว่าดาวราหูก็โยกถึงการเงินด้วยนะคะ อ่าการเงินความสำเร็จความรุ่งโรจน์โยกถึงการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพฤหัส นะคะอ่าเงินทางไกลเงินเก่าๆอะไรอย่างนั้นน่ะเงินมรดกได้นะคะอาชีพการเดินทาง อาชีพการท่องเที่ยวอาชีพพวกแอร์พวกสจ๊วตอะไรอย่างนั้นอาชีพการเอ่อการโรงแรมอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะธุรกิจบันเทิงได้ นะคะงานสื่อได้